คุณกำลังอยู่กับ Banana Max ที วี รายการดนตรีออนไลน์สายพันธุ์หัวกล้วย ไป ไป สวัสดีครับอยู่ผมเอสกิโมนะครับกับรายการ Banana Max ที วี วันนี้นะครับเราอยู่กับกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงที่สองซิงเกิลที่สองจาก Johnnie Runner นะฮะหลังจากเพลงที่แล้วเราได้ดู เพลงแก้วสุดท้ายไปแล้วนะครับซึ่งเพลงนั้นผู้กำกับของเรานี่หน้าตาดีมากนะครับ
ฉันต้องมีชีวิตใหม่ฉันต้องมีชีวิตใหม่ถึงเวลาทำเพื่อตัวฉันเองสักทียิ่งทำร้ายตัวเองอยู่อย่างนี้ ก็ไม่เห็นได้อะไร ฉันต้องมีชีวิตอยู่ฉันต้องมีชีวิตอยู่ฉันจะไม่เมาเพื่อคนใจร้าย
แต่ว่าคราวนี้มาเป็น หน้าที่ของผู้กำกับอีกท่านหนึ่งซึ่งเคยกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงรักระดับโลกของกล้วยไทยมาแล้วนั่นก็คือคุณสตูด็อกนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาตามดูการทำงานของเขาแล้วกันนะครับตามผมมาครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ แหมมีมุก ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ถ่ายบนดาดฟ้าของตึกตึกหนึ่งแถวๆเมงจายนะครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ Banana Max
แค่เข็มนาฬิกาแค่วันเวลาเท่านั้น ที่หมุน
เตรียมเสื้อมาครับเตรียมทุกอย่างพร้อมไม่มีกางเกงกายจะโป๊โชว์เลย
ชีวิตคนบางคนก็ไม่ได้เป็นอย่าง
นั่นก็ใส่ชั้นในอย่างเดียวนะ
อันนี้ใครวะ
นั้น คงไม่มีวันจะกลับมารักกันก็เข้าใจ ยังเป็นคนเดิมที่มันจะรักเธอจนวันตายไม่ได้จะเฝ้ารอแค่ขอไม่เปลี่ยนอะไร ยังเก็บเธอไว้ในใจฉัน
ใส่ให้ผมใส่ชุดอะไรเนี่ยพี่
เออ
เสื้อแขนได้ไหมอะ หรือว่าชุดนอน
ไม่เอาตัวลายเมื่อกี้ได้ปะเพลงเพลงมา
แค่เข็มนาฬิกาแค่วันเวลาเท่านั้น ที่หมุนที่เปลี่ยน ชีวิตคนบางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่หมุนไม่เปลี่ยน ยังใช้ทุกนาทีที่มันต้องอยู่เดียวดาย ให้ลืมวันเก่า
คัดคัดครับโอเค แต่ตรงหัวนี่มีนิดนึงนะเข้าไวหน่อยเพราะ
ก็ได้ก็นี่ไงกว้างนี่แล้วเพจเข้าก็ได้
ไม่มีกีตาร์แล้วนะ
ไม่มี มือกีตาร์มันจะตามมันจะไม่ตาม
เดี๋ยวมันจะมา
มันดูป่ะ
มีมี
เดี๋ยว
มันต้อง
ช่วงอื่นเดี๋ยวย้ายให้ได้ไง
โยกไปไปย้าย
พระเอกเข้ามาเนี่ยนะแล้วเข้ามานั่งแล้วก็
เฮ้ย
แล้วไง
เมื่อกี้มันมีท่อนท่อน
หลับสนิทไปแล้ว
จริงๆของ
อะไรนะ
โน้มตัวลง
จริงฮะ
แล้วหรือไงหรือต้องลุกก่อนพระเอกต้องลุกพอพระเอกมา
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เมื่อคืนเพิ่งเมาหนัก
ลุก ปึ๊บลุกแล้วไง background นี่ silhouette ตรงนี้
เอาไงโมโมอะไรเสยเสย
เฮ้ย
dolly เหรอ
นางเอกไปแล้ว
อ่าก็ dolly พี่แต่ว่าอ่าแต่ว่ากว้างแล้วเห็นข้างนอก
dolly in มาเหรอ
กลับแล้วกลับแล้วตีสองแล้ว
ลอง บนหมอนหรืออะไรไม่มันอินใช่ไหมมันอินมันอิน
นี่ว่ะบนหมอนเลยนะ
ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากที่นางเอกละเมอนะฮะเดินเข้าลิฟท์ที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะฮะแล้วก็ตกลงไปเลย
ยังใช้ทุกนาทีที่มันต้องอยู่เดียวดาย ให้เหมือนวันเก่า ชีวิตประจำวันถึงมันจะไม่มีใคร ก็ยังมีทุกเรื่องราวของฉันและเธอ
ตอนนี้เราก็อยู่กับนักแสดงทั้งสองคนของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับก็นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วคนนี้ยังจะเป็นนักร้องด้วยนะครับเดี๋ยวเราคุยกับนางเอกก่อนนะครับ
อ่ะไม่ใช่ฮะ
ฝั่งนี้ <laughs> อ๋อนางเอกอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ๋อพอดีมาถ่าย เอ็ม วี ให้กิฟค่ะชื่อแป้งเล่นเป็นนางเอก
ไม่บอกเป็นเตียงนอน <laughs> จุดเด่นจุดเด่นเพลงนี้อยู่ที่เตียงนอนนะฮะแล้วก็มีนาฬิกาด้วยนะฮะ
เด็กนอนเป็นนางเอกครับอันนี้คือ
อันนี้เป็นตัวประกอบ
อ๋อ
เป็นเงานางเอกอะ
นะฮะลองพูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หน่อยฮะ
เป็นเพลงที่สองนะครับในอัลบั้มที่ที่กำลังจะจะ โปรโมทนะครับตอนนี้ชื่อเพลงชีวิตประจำวันครับเรื่องราวจะเป็นไงก็คอยติดตามชมตอนต่อไปใกล้ๆนี้เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ฮะ
อ่าเดี๋ยวถามนางเอกหน่อยนะครับมีความรู้สึกยังไงที่ ได้มาป้วนเปี้ยนแถวนี้นะฮะ
ก็รู้สึกว่าหลับหลับตื่นตื่นทั้งวันเลยอ่ะวันนี้แบบว่าเด็กก็ลุกเด็กก็อยู่บนเตียงอ่ะชีวิตอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยอืมหนุกหนานหนุกหนานค่ะ
และชีวิตจริงได้ใช้ชีวิตบนเตียงนานไหมครับเยอะไหมครับแต่ละวัน
<laughs> ไม่เลย เป็นคนนอนหลับยากอืมนั่นแหละ
นอนยากเพราะอะไรฮะ
เฮ้ยอย่าถามเลย
<laughs> นะครับ
เขาจะบอกว่าเขาอกหักมาฮะ
ไม่ใช่เลย
นะครับยังไงก็รอติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับชีวิตประจำวันจาก Johnnie Runner นะฮะออกอากาศที่นี่เป็นที่แรกแน่นอนกับ Banana Max ที วี นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท banana max ดอท เน็ต Banana Max
พรุ่งนี้จะเป็นไงฉันเองก็ยังไม่รู้ คงไม่สำคัญ ชีวิตประจำวันก็คงจะเป็นอย่างเดิมฉันแค่รู้ว่าทุกวันฉันคิดถึงเธอ คงไม่มีวันจะกลับมารักกันก็เข้าใจ ยังเป็นคนเดิมที่มันจะรักเธอจนวันตายไม่ได้จะเฝ้ารอแค่ขอไม่เปลี่ยนอะไร จะเก็บเธอไว้ในใจฉันเท่าไร ก็เท่านั้น ยังทำเหมือนที่เธอเธอไม่เคยหายไปไม่เปลี่ยนแปลงไม่ห่างหายไม่เคยเลย มันจะนานสักเท่าไรฉันจะไม่เสียใจ ขอรักเธอเท่านั้น คงไม่มีวันจะกลับมารักกันก็เข้าใจ ยังเป็นคนเดิมที่มันจะรักเธอจนวันตายไม่ได้จะเฝ้ารอแค่ขอไม่เปลี่ยนอะไร จะเก็บเธอไว้ในใจฉัน เธอไม่มีวันจะกลับมารักฉันก็เข้าใจ ยังเป็นคนเดิมที่มันจะรักเธอจนวันตายไม่ได้จะเฝ้ารอแค่ขอไม่เปลี่ยนอะไร จะเก็บเธอไว้ในใจฉัน และเท่าไร ก็เท่านั้น และเท่าไร เปลี่ยนฉัน ชีวิตของฉันจะเหมือนเดิม ยังคงเหมือนเดิม